สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นภาคต่อของแบบฝึกหัด 3.1 ก ค่ะ คลิปที่แล้วนะคะเป็นข้อ 1 ใหญ่ ต่อมาคลิปนี้จะเป็นข้อ 2 ใหญ่ค่ะ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่า 1 ค่ะ ย้ำว่าเลขชี้กำลังจะต้องมากกว่า 1 นะคะ มาดูที่ข้อแรกกันเลยค่ะ 121 นะคะ เราก็จะต้องหาว่าอะไรเอ่ยที่มันคูณกันแล้วได้เท่ากับ 121 โดยที่จำนวนจำนวนนั้นจะต้องเป็นจำนวนเดียวกัน เช่น 2 คูณ 2 ค่ะ เท่ากับ 4 อันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้เท่ากับ 121 เอาลองอีดูอีกทีสิ 2 คูณ 2 คูณ 2 2 คูณ 2 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 ก็ยังไม่ได้ 121 นะคะ เราอาจจะต้องใช้แม่สูตรคูณช่วยก็ได้นะคะว่าเลขอะไรที่เป็นจำนวนเดียวกันคูณกันแล้วได้เท่ากับ 121 ซึ่งถ้าดูในแม่สูตรคูณแล้วก็จะพบว่าเป็น 11 คูณ 11 ค่ะ ได้เท่ากับ 121 นะคะ ซึ่งเราสามารถเขียน 11 คูณ 11 ได้ในรูปของเลขยกกำลังได้เป็น 11 ยกกำลัง 2 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ อะไรคูณกันจะได้ 256 บ้างนะคะ เราก็ไปดูเลย อันนี้ก็ไล่หาปรากฏว่าได้เป็นเลข 4 ค่ะ นั่นก็คือ 4 คูณ 4 นะคะ เป็น 16 แล้วก็ 16 คูณ 4 เป็น 64 แล้ว 64 ก็คูณ 4 อีกค่ะ ได้เป็น 256 เพราะฉะนั้นสามารถเขียน 256 ในรูปเลขยกกำลังได้เป็น 4 ยกกำลัง 4 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะข้อ 3 343 ค่ะ ปรากฏว่านะคะ ไปคูณดูแล้วนะคะ ได้เป็น 7 คูณ 7 ค่ะ เป็น 49 49 คูณ 7 ค่ะ ได้เท่ากับ 343 เพราะฉะนั้นสามารถเขียน 343 ในรูปเลขยกกำลังได้เป็น 7 ยกกำลัง 3 ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ 1,000 ล้านนะคะ 1,000 ล้าน อันนี้นะคะ ดูที่เลข0ค่ะ นับที่เลข0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เพราะฉะนั้นมันจะอันนี้คือง่ายเลยนะคะ ถ้ามีเลข0เยอะๆแบบนี้เนี่ย คือง่ายเลย พร้อมกับข้างหน้าเป็นเลข1แบบนี้นี่คือหมูเลยนะคะ กินแบบหวานได้เลยค่ะ นั่นก็คือเราให้ดูที่เลขข้างหลังนี่มันเป็นชุดอยู่แล้วเนี่ย0 3ตัว0 3ตัว0 3ตัว มีอยู่ทั้งหมด3กลุ่มเลย0 3ตัวเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่เราจะเอามาคูณกันเนี่ยนะคะ มันจะเป็นกลุ่มที่เป็น0 3ตัวค่ะ คูณด้วยกลุ่มที่เป็น0 3ตัว แล้วก็คูณด้วยกลุ่มที่เป็น0 3ตัวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ กินง่ายกินหมูแบบนี้เลย แล้วอะไรล่ะที่มันคูณกันแล้วข้างหน้ามันได้1ก็คือ 1,000 นั่นเองค่ะ 1,000 คูณ 1,000 คูณ 1,000 นะคะ ได้เท่ากับ 1,000 ล้านค่ะ โอเค จากนั้นนะคะเราสามารถเขียนในรูปเลขยกกำลังได้เป็น 1,000 ยกกำลัง 3 นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 เท่ากับ ข้อที่ 5 เท่ากับ เท่าไหร่ เมื่อโจทย์ให้มาว่าจำนวนลบ128 จำนวนของเราออกมาเป็นจำนวนลบ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าเลขชี้กำลังนั้นจะต้องเป็นเลขคี่แน่นอนนะคะ เลขชี้กำลังจะต้องเป็นเลขคี่ ก็เลยไปไล่หาดูว่าอะไรคูณกันแล้วได้เท่ากับ 128 บ้าง ปรากฏว่าไปเจอค่ะว่าเป็น2คูณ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 2นะคะ2 2เป็น4 4 2เป็น8 8 2 16 16 2 32 32 2เป็น64 64คูณ2เป็น128แต่อย่าลืมนะคะว่าเครื่องหมายข้างหน้าจะต้องเป็นเครื่องหมายลบ ซึ่งจำนวนนี้เมื่อคูณกันออกมาแล้ว จะได้เป็นจำนวนเต็มลบ เพราะฉะนั้น2เหล่านี้จะต้องติดลบค่ะ แล้วก็สามารถเขียนออกมาได้เป็นลบ2ยกกำลัง7นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 1024 นะคะ แต่เราไปค้นพบค่ะว่า1024 มันคือ2ยกกำลัง10ซึ่งเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ เพราะฉะนั้นจำนวนนี้นะคะจะเป็นติดลบอยู่ข้างหน้าค่ะ นั่นก็คือติดลบ 2 ยกกำลัง 10 นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ พบว่าเท่ากับ เราจะทำเหมือนข้อ 4 ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจำนวนด้านหน้านี่เป็น ติดลบนะคะ ดังนั้นก็เลยนับดู0ซิ1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวนะคะ 0 มี 7 ตัว เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังจะต้องเป็นเลขคี่นะคะ ก็เลยเป็นลบ10ค่ะ เพราะว่ามี0อยู่ 7 ตัวเนาะ ลบ10ยกกำลัง 7 ค่ะ ลบ10ยกกำลัง 7 นะคะ ข้อ 7 คือลบ 1,331 ได้เป็น ลบ11ยกกำลัง3ค่ะ นั่นก็คือลบ11คูณกับลบ11คูณกับลบ11นะคะ เท่ากับลบ11ยกกำลัง3ค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ 2.25 นะคะ พบว่าเป็นได้เป็น 1.5 คูณ 1.5 ค่ะ ได้เป็น 1.5 ยกกำลัง2นะคะ ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ 0.027 ค่ะ ได้เป็น3คูณ3เป็น9 9คูณ3 27 เพราะฉะนั้นจึงได้เป็น 0.3 นะคะ คูณด้วย 0.3 นะคะ แล้วก็คูณด้วย 0.3 ค่ะ มีค่าเท่ากับ 0.3 ยกกำลัง 3 นะคะ โอเค ไปที่ข้อ 11 ต่อเลยนะคะ ข้อ 11 นี่คือ มีเลข0เนี่ยนะคะ อยู่ 1 2 3 4 4 จำนวน เลข0มีอยู่ 4 ตัวแล้วก็จำนวนนี้ 1 จำนวนนะคะ ดังนั้นเป็นทศนิยม 5 ตำแหน่ง เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกันอยู่ 5 จำนวนด้วยกันนะคะ 0.1 คูณ 0.1 คูณ 0.1 คูณ 0.1 แล้วก็คูณ 0.1 นะคะ ได้เท่ากับ 0.1 ยกกำลัง 5 ค่ะ ข้อที่ 12 นะคะ เป็น 9.261 จะได้ว่า เป็น 3 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกันอยู่ 3 จำนวนนะคะ เราก็หาดูว่าอะไรคูณกันได้ 9,261 ซะก่อนนะคะ ก็จะได้จำนวนออกมาก็คือ 2.1 คูณ 2.1 แล้วก็คูณ 2.1 ซึ่งได้เป็น 2.1 ยกกำลัง 3 ค่ะ ข้อที่ 13 นะคะ เศษ1ส่วน32 ค่ะ อันนี้จะเน้นอยู่ที่ตัวส่วน นั่นก็คือตัวส่วนจะต้องคูณกันแล้วให้ได้ 32 เพราะว่าตัวเศษเป็น 1 คูณกันเท่าไหร่ก็ได้ 1 อ่ะ เพราะฉะนั้นต้องมาเน้นที่ 2 2คูณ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 2นะคะ อยู่ 5 5 จำนวน 2 คูณกันอยู่ 5 จำนวนจะได้เท่ากับ 32 เขียนในรูปเลขยกกำลังได้เป็น1ส่วน2ยกกำลัง 5 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 14 นะคะ 125 หาว่าอะไรคูณกันได้ 125 บ้าง แล้วก็ 216 ค่ะ โดยที่มีข้อแม้ว่า เลขชี้กำลังของข้างบนและข้างล่างนั้นจะต้องเท่ากันนะคะ เราก็เลยได้ค้นพบว่าเป็นเศษ5ส่วน6คูณกับเศษ5ส่วน6คูณกับเศษ5ส่วน6ค่ะ มีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน6ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะ ต่อไปข้อที่ 15 ค่ะ ได้เท่ากับ 0.25 ค่ะ คือ 0.5 คูณ 0.5 แล้วก็คูณด้วย 0.04 คือ 0.2 คูณด้วย 0.2 นะคะ จึงได้เป็น 0.5 0.5 ทั้งหมดยกกำลัง2คูณ 0.2 ทั้งหมดยกกำลัง2 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 16 นะคะ จะได้ว่า 1024 ค่ะ 1024 นี่ก็คือ 2 ยกกำลัง 10 นะคะ แล้วก็หารด้วย 3,125 นั่นก็คือ 5 ยกกำลัง 5 ค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ เฉลยข้อที่ 2 ของแบบฝึกหัด 3.1 กไก่ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ